สวัสดีครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าครับ ก็มาตามต่อสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เสียดายที่เอฟไม่ได้ลงในช่องนี้ครับ เอฟลงไว้ในอีกช่องหนึ่งนะครับ ถ้าเอฟลงในช่องนี้สมาชิกอาจจะได้สองตัวบนครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอฟก็จะลงให้ดูในงวดนี้เลยนะครับ งวดนี้เข้าไปที่สองแปดนะครับ ก็คือสองตัวบน วิธีใช้เราก็จะใช้ในหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ สิบบวกหน่วยก็จะได้ศูนย์นะครับ คือแปดบวกแปดบวกสองได้ศูนย์เพิ่มอีกตัวก็จะได้หนึ่ง ส่วนตัวจะคู่เอ็ดก็จะใช้หลักร้อยตัวนี้สองครั้ง หลักร้อยสองครั้งก็จะได้สอง สองครั้งก็จะได้สี่นะครับ เพิ่มอีกตัวก็จะได้ห้า จับคู่ก็จะได้ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่และหนึ่งห้านะครับ ก็จับคู่ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้สี่คู่นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นบนล่างนะครับ อืม ถ้าเราเอาไปกลับก็จะมีแปดคู่ อย่างนี้นะครับ ก็มาดูสูตรต่อนะครับ ก็จะมาตามต่อสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ ไม่หลุดสักงวดนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้เป็นบนล่างนะครับ มันเข้าทุกงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ ถ้าเราเอา เป็นหลักสิบบนมันก็จะเข้า ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่งวดครับ งวดที่ออกสองแปดก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับสามตัวนี้มันมันลงล่างนะครับ มันออกไปที่สามสอง สองแปดนะครับ มาตามโต้งวดนี้เลยครับ ว่ามันจะลงล่างหรือว่ามันจะขึ้น บนนะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบสองของเราครับ วันนี้คำนวณได้ออกมาได้เจ็ดแปดเก้านะครับ แอดว่าสามตัวนี้มาแน่ๆนะครับ แต่เท่าที่แอดดู โอกาสที่จะ ลงล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็มาดูสูตรต่อเลยครับ มาตามต่อสูตรหลักร้อยของเราเลย งวดนี้ เข้าไปที่เลขสองครับ ก็ถือว่าสูตรของเรายังเดินต่ออยู่ ก็จะเป็นงวดที่สามสิบสี่ของเราสำหรับชุดละร้อย ละร้อยสูตรที่หนึ่งก็จะได้ตัวนี้นะครับ เก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่นะครับ สูตรที่สองก็จะได้สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ด แล้วก็สูตรตัวนี้ก็คือสูตรคงที่ครับ หนึ่งสองสี่หกแปดเก้านะครับ จะสามสูตรเราจะคัดเลือกเอาตัวโชนมันก็จะชนไปที่สี่แปดเก้า ภายในสามตัวนี้ มาแน่นอนนะครับ การันตีว่ามาร้อยเลยนะครับ ก็ มาดู สูตรอีกสูตรหนึ่งครับ คือสูตรนี้ สูตรนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่สิบสองของเรา เราจะคัดเลือกเอาตัวชนสำหรับ สองสูตร สูตรนี้มันก็เดินดีนะครับอืมแต่สูตรนี้ก็จะเป็น บนล่างนะครับให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ถ้าบนล่างแอดจะฟันไปถึงหลักพันหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยนะ สูตรนี้ งวดที่ออก สามสองสองแปด ก็ถือว่ามาสองตัวเลยนะครับสองแปดสองตัวบนนะครับ ไม่นึกว่ามันจะมาสองตัวด้วยกันเอ้ยงวดนี้นะครับ จะสองสู้นะครับวันนี้ คำนวณได้ออกมาตัวชนก็จะชนไปที่แปดและสี่นะครับ จะตาดูให้ดีนะครับ สองตัวนี้มาแน่ๆนะครับ ให้สมาชิกไปนั่งวิเคราะห์นั่งคิดดีๆ เอาแต่ละสูตรของแอด อาจจะได้สี่ตัวก็ได้นะครับงวดนี้นะครับ เออ ครับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ